สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาชำ ปลายไหลของฟาโรนะครับ แล้วก็แบ็คโครอนนะครับผม ซึ่ง วัสดุชำที่ผมใช้ก็จะเป็น ดินนะครับ ดินถุง แล้วก็ปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยมูลมูลขี้วัวนะครับ แล้วก็แกบ แล้วก็ มะพร้าวสับ แล้วก็ผสมด้วยเพอร์ไลท์นะครับผม ก็เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับผม อ่า ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าก่อนหน้านี้ผมได้ทำการแช่น้ำยาเร่งราก และก็น้ำยากันเชื้อราไว้แล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ก็ใส่ดินก้นกระถางสักนิดนึงนะครับผม ก็กระถางก็พอประมาณนะครับ นี่ ก็เริ่มด้วย ต้นที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฟาโรนะ นี่ครับผม ฟาโรต้นนี้เป็นปลายไหลนะครับ แล้วก็มีไหลออกมาแล้วด้วย ครับผม ก็จัดวางลงในกระถางให้ตรงนะครับ แล้วก็เติมดินครับผม ก็ไม่เห็นจะมีอะไรยาก ก็แค่เติมดินแล้วก็จัดเรียงต้นให้ดูสวยนะครับผม เพื่อความแข็งแรง เพราะถ้าอยู่ตรงกลางมันจะได้แข็งแรง ครับผม แต่ว่าฟาโรต้นนี้รู้สึกว่าเป็นต้นรู้สึกจะใหญ่มากแล้วครับผม โอเคครับผม เติมดินให้เต็ม แล้วก็จัดวางให้เรียบร้อยครับผม โอเค เสร็จแล้วครับหนึ่งต้น ครับผม โอเค วางไว้ครับผม ก็เดี๋ยวมาทำต้นที่สองกันเลยนะครับ รองก้นกระถางด้วย นะครับ นี่ครับผมต้นที่สองก็จะเป็นแบ็คโครอนนะครับ เนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยครับผม ก็จัดวางให้อยู่ตรงกลาง แล้วก็ เขย่าสักนิดนึงเพื่อให้ดินมันได้ลงไปอยู่ด้านล่างนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับผม เสร็จแล้วครับต้นที่สอง ก็ต่อด้วยต้นที่สามเลยนะครับ พอดีวันนี้มีเวลาว่างก็เลย ตัดต้นไม้มาชำ นี่ครับผมต้นที่สามก็เป็นปลายไหลฟาโรเหมือนกันครับผม โอเค ก็เติมดินเหมือนปกติครับผม จัดเรียงให้เรียบร้อยครับผม ไม่ยากครับผม โอเคเรียบร้อยครับผมต้นที่สาม ก็มาต่อด้วยต้นที่สี่เลยนะครับผม ก็ทำเหมือนเดิมครับผม นี่ ต้นที่สี่ก็เป็นฟาโรเหมือนกันครับผม นี่เติมดินเสร็จ ก็ใส่ดินให้เต็มกระถางนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผมต้นที่สี่สำหรับใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเค ส่วนชิ้นนี้เป็นปลายไหลนะครับเป็นปลายไหลฟาโรที่ผมทำหักนะ เพราะว่า รู้สึกว่าตอนที่ ไป ตัดต้น ต้นต้นปลายไหลครับมันมีปลายไหลอยู่ด้วยแล้วมันเกิดหัก แต่ว่ามันมีรากแล้วครับผมผมก็เลยลองเอามาชำดูไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือเปล่า ก็ลองใส่กระถางแต่กระถางตัวนี้เป็นกระถางน่าจะเล็กไปครับผมก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนกระถางดีกว่า โอเคเดี๋ยวรอ รอเปลี่ยนกระถางดีกว่าครับผมมันเล็กเกินไปไม่มันใส่ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวใส่ดินรากมันจะโผล่ครับ ขอเป็นไซส์ใหญ่นิดนึงครับผม โอเคได้กระถางมาแล้วครับ ก็ทำการเติมดินเหมือนปกติเล็กน้อยครับผม โอเคก็จัดวางปลายไหลนะครับ ต้นนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับผมว่าจะได้ผลหรือเปล่ายังไงก็ถือว่าเป็นการทดลอง แล้วกันครับ โอเคครับผมเสร็จแล้วครับผม ก็รดน้ำให้ทั่วเลยนะครับผมรดน้ำให้ ไหลออกทางก้นกระถางได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ผมก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปต่อๆไปให้ชมกันอีกนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ก็ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ